ขอ200ก็ได้ติ ฮะ
ไม่คิดว่าเห็น
ขอ200เนี่ย
คำเตือนคลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำหยาบและภาพเสียงเนื้อหาที่ส่งผลทำให้สมองมีรอยหยักที่น้อยลงผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า1วันควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
กดซับให้กูด้วย
ให้เสียงภาษาอีสานโดยลำโพง
โอเคครับก็สวัสดีกับช่อง NOP TN อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้วนะครับ ทุกคนก็จะรู้ดีนะครับว่าวันนี้ผมจะทำอะไรครับดูจากหน้าปกคลิปแล้วใช่ไหม โอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแกล้งเป็นคนติดยา1วันนะครับโอ้ทุกคน ไปดูซิว่าถ้าผมเป็นคนติดยาเนี่ยตั๊กมันจะเป็นอาการยังไงนะครับ แล้วมันจะด่าผมหรือว่าจะทำยังไงหรือเปล่านะครับทุกคนครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะได้ใช้ถ่านนะครับถ่านทั่วไปนี่แหละครับทาขอบตาให้มันดำๆก่อนนะครับทุกคน ทาให้มันดำๆเลยเหมือนคนติดยาเลยครับแล้วก็ acting ก่อนเดี๋ยวผมทำ acting ซ้อม acting ก่อนนะครับว่าจะเหมือนคนติดยาหรือเปล่านะครับ โอเคเริ่ม นะประมาณนี้นะครับทุกคนครับโอ้โห แค่มาพูดเนี่ยก็ ตื่นเต้นแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคเราไปดู อาการตั๊กกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าเห็นผมติดยาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคฝากนะครับก่อนดูคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์กดติดตามนะเพื่อให้กำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนครับโอ้โห โอเคเราไปดู อาการตั๊กกันเลยดีกว่า Let's go ก่อนอื่นนะครับเราก็จะได้มาแต่งหน้าก่อนนะครับทุกคนครับ เนี่ยเอาไอตัวเนี้ยทาขอบตาก่อนให้มัน เหมือนแบบคนไม่ได้นอนก่อนนะครับ ยังไงครับเนียนนะครับทุกคน ว่าไม่ทามันก็ดำอยู่แล้วนะทุกคน ถ้าไม่ทาเนี่ยมันก็เหมือนอยู่แล้วนะตาแล้วมันก็ต้องทำผมให้มัน กระเซาะกระเซิงนะครับกระเซาะกระเซิงแบบ อะไรวะ อย่างเงี้ย โอเคเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เราไปตั้งกล้องกันดีกว่าครับ Let's go ไปไหน
ไปใส่มา
ฮะ
ไปใส่มา
ไปข้างนอกไหม
ไปหยังข้างนอก
ฮะ
ไปหยัง
ไม่ได้ไปหยังอ่ะ
ตื่นขึ้นก็บ่เห็น กินข้าวไปไปกินข้าวมา
Nope. กินยัง
ไปกินข้าว
ไม่อยากครับ
หิวข้าว
ไปกินไหม
อ๋อเขาบ่กินเลย
เอาไปกินไหมล่ะ
มา
ไปใส่
ไปกินข้าว
บอกเขาเฮ็ดพัดลมอยู่เขาซ่อมพัดลมอยู่
หิวข้าว
กลับไปกินรถเขาว่าอยากปะ ซ่อมพัดลมกัน
อุตส่าห์ทาอุตส่าห์อาบน้ำทา
พัดลมห่างจะโดนเหรอ
อุตส่าห์อาบน้ำทา กินบักแตงโมบอกโคตรหวานเลย เออเราเห็นเคสโทรศัพท์ดักบอกสีเขียวอ่ะ
เฮ็ดโทรศัพท์อย่าง
เคสโทรศัพท์สีเขียว
บ่
ที่เคยใส่ของเก่าน่ะเราเป็นคนเก็บหอไปใส่หาให้เนี้ย
อืม เขาเฮ็ดพัดลมอยู่เห็นไหม
อันนี้เป็นหลอกๆไหมนี่ไหม นก
อืม
มันเป็นหลอกๆ
มันเป็นอย่างคือหรอ
โอ้โหมันเป็นพลาสติก กินมาเนี่ย
เขาว่าอยาก
มันเป็นยังไง
ซ่อมพัดลมไหม
บาทนี่ มันห่างกันเป็นดูแล้วนกคือว่าสองมาสองเป็นมือนี่
มันคือซ่อมอะไรวะ
บอก
อืม เอ้า มันคือออกอะไรวะ
เคสโทรศัพท์เอาไว้ไหนวะ
เคสโทรศัพท์นี่
สีเขียวไหมเห็นบ่
อืม
อยู่ในกล่องอย่างนี้บ่ ก็อยู่ในตู้อะ ก็สีเขียวนะ อันเก่าที่เคยใส่นี่นะ โอ้สิมาส่องอย่างมันส่องบ่ได้ดอก ห่างกันโดนบุญอะ
ซ่อมได้ดิ
นี่อยากส่องอย่างนี้
หายังไง
หาเคสโทรศัพท์ เห็นบ่ อยู่ในตู้นี่แหละบ่ มันมาได้ไหนเนี่ย
น่าจะไปกินเขา เขาข้างนอกก็มู
แตก มึงไม่ได้เสียบปาก มันจะติดได้สิ
ไม่เสียปลั๊กเลย มาอยู่ ไม่ว่าติดปะ
เป็นบ้า ไม่ได้เสียบปลั๊กแต่มาคุ้มเปิดอยู่นี่ เห็นแล้วเจอแล้ว
มันก็สอบมาได้ปะ ปลั๊กไม่ได้เสียบเลย หนัง
มันซ่อมบ่ได้ดอกก็ต้องซ่อม
เขาเรียนมาเนี่ยก็ต้องสอบพัดลม
อันเก่าก็ใส่ได้อยู่นั่นนะนกจะซ่อมหยังมันห่างอยู่ดูแล้วนกก็บ่ซ่อมสิมันจะซ่อมหยังมื้อนี้
ต้องสอบไหม ห่างไหม ถ้าสอบติดเปิดอันไหน
ได้ยินเขาว่าพาไปก็ได้
เขากินแล้วเขาไม่อยาก
เอาอยู่กินแล้วนกก็จะพาตักไปติ
อ๋อ ของไปซื้อไม่กินในห้องก็ได้
เอา
เขาส่งพัดลมเลย เขาว่าห้องหกแท้ ห้องหกว่ะ ของหกขนาด
มึงไปตั้งแต่ตอนใดมื้อเช้า ไปตั้งแต่ตอนใด
ไปตั้งแต่เช้ากินตั้งแต่เช้าแล้วไม่อยากแล้ว
เราเพิ่งกลับมาตอน บ่าย 3:24
อ๋อ
ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะ ดูตรงไหนก็สกปรกให้ตายเถอะ
บอกเลยสองพัดลม
เอา บ่ต้องซ่อม ก็เป็นอะไร
เขาอยากส่องพัดลมอ่ะ ไปไหน
แปลก
จังหวะรอให้ไหน พัดลมมันห่างในห้องบนต่อมเลย แต่ว่านางเมืองเขา
หนูมาได้ใส่ก่อนนะ
ก็ไม่ได้กินเขา
กินข้าวใส่
เขาอยู่ร้านเขาตอน
กินมื้อเช้า
อืม
แล้วเพิ่งกลับ
อืม ไป
กินข้าวซื่อๆน่ะ
ไปรายงานอยู่ ก็เลยมาสาย
ไปงานกับเพื่อน
รายงานกับหมู่ ทั้งมาเบิ่งหอยหน่อย
บอกเราแปลกตานกบอก
โอ้ คุณบักหลายอ่ะเบิ่ง
ไปรายงานกับผู้ใด
รายงานคือหมูดี
ผู้ใด
มูเหรอ
ชื่อหยัง
มู มันมีหลายคน
Surprise, motherfucker.
นกก็บ่อยู่ซื่อ
โอ้ห่อนวะ
ๆเดี๋ยวพัดลม
เอออย่างนี้สองตัวคนละตัวไง
นกก็เห็นหนาในคลิป
หน้าเขาก็เป็นแบบนี้ เป็นอย่างนะ
ไม่เป็นหยัง
ว่าจะเป็นอย่างไง ปกติ ปกติมาก
กูรู้นะว่ามึงเป็นหยังมา
เป็นอย่างเหรอ พูดเองวะ
เราปกติมึงก็บ่เคยออกไปกับเขาแบบนี้แล้วก็กลับมาแบบนี้โดนนะเพีย
เอาเขาก็ไปเฮ็ดงานเนาะก็เลยไปเฮ็ดเนาะ
อืม ไปเฮ็ดงานอย่างกูอยู่แต่
ไปเฮ็ดงานนี่แหละ
ตั้งหือเมียอยู่ตอนที่นกลุกมารับโทรศัพท์แต่บ่รู้รับโทรศัพท์ผู้ใด เมื่อนกก็ขี่รถออกไปเรากลับบ้านก็เป็นแบบนี้
เขาไปเฮ็ดงานเคมีรายงานเคมี
เคมีบังดิมึงมีเคมีเหรอ
ของมันห่างก็ต้องซ่อมดูแล เฮ้ยแข็งดอน
อืม สรุปเดี๋ยวครับกูไปกินข้าวเนาะ
เขาไปกินแล้วไม่อยากดิเจ้าของก็ไปซื้อมากินเองก็ได้ตัว
บ่ไปกินเราก็จะพาไป
มาไปอย่าง
ฮะ
มันคือบ่หมุนว่ะ
บ่ไปกินเราก็จะบ่พาไป จ้ะ นกเศร้าสองมาหนีดิ
หืม
มาหนี
ไปอย่างอ่ะ
โคตรแปลกเลยอะมือเนี่ย
แม่งอย่างตัก
แล้วมึงจะเห็นหนาแบบนี้เห็นหยังหันหน้ามาหนีดิ
นี่ โอ้โห ก็เขาเป็นแบบนี้อยู่แต่ใดวะเจ้าของไหมถามมัน
มึงตีนมึงเหมือนคนหลอนยานี่ กูรู้แล้วว่ามึงไปเห็นหยัง
ร้อนเนี่ย เป็นอย่าง
โทรบอกแม่ให้ฟัง
นี่อย่าง แค่นี้อย่าง ฮะ ต้องเทไหน ตาเย็นอ่ะ เธอเสียหยัง
เขาบอกแม่มึงแม่ว่ามึงเป็น
เขาบอกเป็นไง
กูรู้โพดว่ามึงไปเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดอีหยังเนาะ
สันดาน
นี่รถโทรศัพท์
เป็ดแม่มึงซื้อหยัง
โอ้ย พี่โทรไปหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ โทรไปหยัง
ขอบตามึงแต่ดำ มันไปแต่เมื่อคืนนี่แมันบ่หรือไปแต่ตอนใด
ขึ้นกูอ่านหนังสือ เฮ้ยผู้ใดมาขายยังวะ เฮ้ยผู้ใดมาขายยังวะเฮ้ย
กูรู้แล้วนกมึงมาบอกบอสแม่ดีกว่า
เฮ้ยเป็นหยังเนี่ย
มึงไปซื้อหยังมาตรวจเหี่ยวกูว่าตอนนี้
ตรวจเยี่ยวอีหยัง
ว่ามึงหลอนนะ
เขาบ่ได้เป็นหยัง
มึงเก็บอาการมึงให้อยู่ก่อนก็จะมาบอกกูว่าบ่ได้เป็นหยัง
เอ้า ว่าเขาอยากส่อมพัดลมมันห่าง เอาดิโทรหาแม่เขาเนี่ย
โอ้โหลดโอ้ตอนนี้ล่ะ
อ๋อ ไปโทรหาไปเลยเนี่ย เขาไม่ได้เป็นอย่างไหม
ไม่แย่
เขาโทรดู
คือบ่หลับ เอาอย่ามาแย่ง
เออ
ห่วย ละตาน่ะกระดำ
เขาไม่ได้นอนไหมอ่านหนังสือดึก
บ่ได้นอนบ่าอย่างกูก็บ่ได้นอนคือกันเนี่ยยามบ่ได้นอน
อ่านหนังสือดึกไหม อ่านหนังสือหอดตีห้าผมเศร้านี่
กูหนีกูบอก
เอ้า กูผิดยังไงกูอ่านหนังสือดึกก็ซื้อกันผิดดิ ฮะแต่
หนีไปสองหมองอื่นหนี
บ่ไป
เอาไปสองหมองอื่น
ไปส่องหนีส่องอยู่หนีที่ไปเนี่ย
นี่มาขวางหูขวางตากู
เฮ้ยส่องได้แล้วเว้ย ส่องได้แล้วนี่
ท่านบ่ได้กูจะเอาทุบหัวมึงเลยนะ
ไปทุบหัวเขาไว้ไง
ไปถ่ายคลิปลงไปให้แม่มึงก่อน
เฮ้ย ได้ส่งให้แม่เนี่ยเอา
เอามึงหลอนนะ
หลอนอีหยังวะ กูหลอนปานนั้นสิ นี่จะทายดิ จะทายไหม ทายหนึ่ง
หนีดูนู
กูขอเงินสัก200ดิ
ของมันไปอย่าง
200ไหม
มึงขอไปอย่าง
กูหิวข้าวแล้วไปกินข้าวกันบ่ เดี๋ยวกูไปซื้อมาให้
กูว่ามึงบ่ไหวอ่ะ
บ่ไป เร็ว
ตัวอะไรไม่รู้ ฝังไปใน เข้าไปในหูผมลึกมากเลย ผมเจอวันนี้สองครั้งละ
ขอเงินหน่อย200
บ่ไหวแล้วล่ะ
บ่ไหวอย่างตัก
เป็นแบบนี้มึงเป็นแบบนี้มึงเป็นแบบนี้ บ่รู้กูจะบอกมึงว่าจังไหนแล้วมึงเป็น เนี่ยพวกมึงนี่
กูขอเงินหน่อย200
Surprise, motherfucker.
มึงรู้สึกตัวดิ ไปแต่เช้ากูรู้พูดว่าไปเฮ็ดหยังนะเราไปมาเราว่าเป็นแบบนี้ มึงคิดว่ามึงเห็นดีดิกูขอถามเลย
ขอ200ก็ได้สิ ฮะ
มึงเห็นดีดิ
ขอ200เนาะ กูจะไปซื้อแนวมาสอนพัดลมเนี่ย
บ่ต้องส่อมซื้อไม่บ่ถึงบ่ซื้อไม่แค่300
ไม่ให้กูอย่างเงี้ย
บ่
มึงกวาดห้องให้รับจ้างกวาดห้อง เอาบ่ เอาอย่าโทรไหม
ฮัลโหลแม่ กูบอกว่ามันเป็นอีหยังบุ
กูแกล้งมึงซื้อ กูแกล้งซื้อ
บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยัง
แกล้งซื้อมึง แกล้งซื้อนะ คือว่า เอาแกล้งตักซื้อ ไปกวาดเอาไม่อย่างวะห้องหกเลย สรุปอย่าง
คือ
เอาแกล้งซื้อไหม
ตาตาเนี่ยถึงอย่างมา
ตาเขาเอาขีทานท้าซื้อเดี๋ยวนะครับหน้าผมเนี่ยมันคนติดยามากเลยใช่ไหม เอาทานท้าซื้อของเป็นอย่างไง ฮะ นั่นแหละเขาตั้งกล้องไว้หนึ่ง
กูก็แปลกใจอยู่ว่ามึงจะมาส่องพัดลมให้หยังเราไปใส่มึงส่อง
ฮะ แล้วก็เลยไปอย่างกันไปออกไปเปิดคลิปดู ออกไปเปิดคลิป
นะแม่โทรมาหรอ
บอกเลย
หัวใหญ่งามๆนะครับนำมาบริการนะครับ
เอาไปว่า โอ้ยรถอะไรเนี่ยโอ้ย
ไปปิดดู
คุณผู้ชมครับ <laughs> ทีนี้เราก็ได้แกล้งตักเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกล้งสำเร็จนะครับ ทุกคนครับ
ไม่สำเร็จหรอก
ดูว่ามันจะ <laughs> ถามอาการหน่อยครับ ว่ารู้สึกยังไงครับ
รู้อยู่ว่าโกหก
รู้สึกยังไง
หูอยู่ว่านบตัว
เอาสิตัวเด้งเลย คือสิหู
ปิด ปิดหน่อยไปเอาน้ำมาขวดนึงไป
โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบนะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับ กดติดตามให้ช่องของNOP TN ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ